สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมารีวิวนะ พระผงปิดตา อีกหนึ่งเกจินะอีกหนึ่งเกจิที่ได้รับความนิยมนะสำหรับ ช่วงนี้นะนอกเหนือไปจากหลวงพ่อพัดและหลวงพ่อทองนะวันนี้เราจะมารีวิวใน พระผงปิดตาของหลวงปู่บุตรดาฮะนี่นะหลวงปู่บุตรดาแห่งวัดป่าใต้พัฒนารามนะเราเคยได้เหรียญอ่าก่อนหน้านี้เรามีเหรียญแล้วนะสำหรับของหลวงปู่บุตรดานะหลายๆรุ่นเลยที่เราได้มานะก็ ถือว่า ค่อนข้างนิยมนะก็ พระสร้างน้อยนะมี อ่า ปีหนึ่งสร้างไม่เยอะนะไม่ไม่กี่รุ่นเท่านั้นเองนะนี่สำหรับรุ่นนี้นะปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้นะพิมพ์ล้อพิมพ์ปลดหนี้ของหลวงปู่โตะนะชื่อรุ่นว่ารวยชนะจนโอ้รูปของงามนามก็เพราะนะนี่รวยชนะจน แล้วก็มีรูปอ่ารูปแบบนะรูปแบบพระปิดตานะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นทีมสิบเอ็ดเสือการันตีนะก็จะเลอะๆหน่อยแต่ก็พออ่านออกนะ แล้วก็ข้างล่างก็มีหลวงปู่บุตรดาปัญญาธโรนะฮะวัดป่าใต้พัฒนารามนะจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวสังเกตดูไม่ได้บอกปีนะไม่ได้บอกปีแต่ว่า ออกปีนี้แน่นอนนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะนี่ก็ท้ายๆปีด้วยนะครับแล้วก็ กล่องเป็นสีน้ำเงินนะกล่องเป็นสีน้ำเงินแบบลุ้นนะอันนี้แบบลุ้นนะในหนึ่งลังการันตีตะกรุดทองคำสามตะกรุดเงินสามนะแล้วก็มีซีนนะสกรีนคำว่าทีมสิบเอ็ดเสือการันตีทีมนี้นะค่อนข้างจะสร้างพระได้ยอดเยี่ยมมากๆนะโดยเฉพาะพระผงนะสายพระปิดตานะทีมนี้ ทำออกมาได้ดีมากๆนะมีคลิปเก่ามั้งผม ผมน่าจะแจ้งข่าวผิดไปนะทีมนี้ไม่มี ปิดตาเรืองแสงนะไม่มีนะเขาทำตามกรรมวิธีโบราณนะในการใช้มวลสารต่างๆนะทำแบบโบราณทั้งหมดนะไม่มีการผสมผงเรืองทรงเรืองแสงใดๆทั้งสิ้นนะนี่ก็มีลุ้นตะกรุดนะตะกรุดทองคำลุ้นอ่าตะกรุดเงินนะพลอยเสกเพชรหน้าทั่งนะแล้วก็มวลสารต่างๆนะดอกไม้นะ ในพิธีต่างๆนะแล้วก็ จีวรนะแล้วก็มีโรย ผงตะไบทองเงี้ยมีมีเยอะนะมีหลายแบบนะเนื้อก็มีเยอะแยะมากมายนะอ่ะมานะเดี๋ยวเราจะมาแกะให้กับพี่ๆได้รับชมกันก่อนนะสำหรับรุ่นนี้นะนี่ องค์แรกนะฮะองค์แรก นี่นะฮะอ่าซีนเดิมๆนะซีนเดิมๆนะ ปึ๊บองค์แรกโอ้โหองค์แรกมาถึงปุ๊บหน้าปัดเงินเลยฮะหน้าปัดเงินโอ้โหสวยมากๆนะเป็นปิดตาจัมโบ้นะปิดตาจัมโบ้สวยๆแบบนี้เลยนี่ นะข้างล่างก็ปัญญาทโรนะฮะนี่ข้างล่างนะคล้ายๆของหลวงพ่อทองอยู่เหมือนกันแต่หลวงพ่อทองจะมีโค้ดภาษาจีนอยู่ฝั่งทางนี้ ด้านล่างก็จะมีคำว่าสุทธสีโรนะ คล้ายๆกันเพราะว่าเป็นพิมพ์ พิมพ์ล้อหลวงปู่โตะพิมพ์เดียวกันนะนั่นก็คือพิมพ์ปลดหนี้นะจัมโบ้ปลดหนี้นะ โอ้โห ให้พลอยเสกมาเยอะมากๆฮะนี่ด้านหลังก็มีคำว่านะด้านบนหลวงปู่บุตรดานะฮะตรงกลางก็จะมีอักขระยันต์นะยันพุทธสอนนะ ด้านล่างมีคำว่าวัดป่าใต้พัฒนารามนะฮะนี่นี่นี่หลังหลังองค์พระจะบอกปีนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ชัดเจนนะต่อโค้ดหนึ่งโค้ดนะแล้วก็มีโค้ดละเลขละ number นะแล้วก็โอ้โหข้างหลังใส่มวลสารมาเยอะมากๆฮะองค์นี้ใส่เป็นพลอยเสกมาโอ้โหเรียงรายมาเยอะแยะมากมายนะ บางองค์ก็อาจจะใส่เป็นเพชรหน้าทั่งนะอ่ะมา เดี๋ยวแกะกันให้ชมอีกสักหนึ่งองค์นะสำหรับรายการนี้ ค่อนข้างหายากนะสำหรับ อ่า โอ้โหพระปิดตาของหลวงปู่บุตรดานะ โอ้โหองค์นี้สวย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  นี่ดูมวลสารแน่นๆแบบนี้ โอ้โหโรยผงตะไบทองนะ โอ้นิ้วยาว คมชัดมากๆฮะคมชัดมากๆนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่รันเลขรัน number เหมือนเดิมนะ นี่เนื้อปิ้นข้างๆนะจะเห็นเนื้อปิ้นข้างๆนะตรงสันตรงขอบคมนะฮะ นี่ดูความหนา ทุกมิตินะอ่าดูฝั่งนี้บ้างนี่ นะฮะไซส์ก็ใหญ่พอสมควรนะใหญ่พอสมควรอ่าเทียบกับนี้ ก็พิมพ์จัมโบ้เนาะพิมพ์จัมโบ้นะฮะ เอาละนี่เรียบร้อยนะใครสนใจสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะหรือทาง อ่า ไลน์นะก็ขึ้นที่หน้าจอให้เรียบร้อยแล้วนะหรือจะโทรมาก็ได้นะบอกว่าเออ เช่าหาบูชาเท่าไหร่นะอาจะส่งยังไงสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็มีอีกหลายเนื้อนะหลายเนื้อหลายรายการนะฝังตะกรุดทองคำนะฝังตะกรุดเงินการันตีให้นะถือว่า คุ้มค่ามากๆนะคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับ รายการนี้นะอย่าลืมกล่องสีน้ำเงินนะเป็นของหลวงปู่บุตรดากล่องสีเหลืองเป็นของหลวงพ่อทองนะเราตอนนี้เรามีอยู่สองรุ่นนะสำหรับทีมสิบเอ็ดเสือนะทีมสิบเอ็ดเสือตอนนี้มีอยู่สองรุ่นนะใครสนใจก็สามารถ ทักทายกันเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมเอาของ นี่นะนี่นี่นี่ นี่นะเทียบกันให้ดูนะ กล่องสีน้ำเงินเป็นของหลวงปู่บุตรดานะฮะอ่า พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้อ่าเหมือนกันนะข้างบนก็เป็นพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้เหมือนกันนะทีมสิบเอ็ดเสือเหมือนกันนะแต่ชื่อรุ่นคนละชื่อเท่านั้นเองนะหลวงพ่อทองจะเป็นคูณทองเงินล้านนะส่วนหลวงพ่อปู่บุตรดาจะเป็นรวยชนะจนนะนี่ กล่องเหมือนกันเลยแค่คนละสีนะก็ใครสนใจนะใครสนใจก็สามารถ ทักทายกันเข้ามาได้นะติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะว่าพี่สนใจเป็นรายการไหนของเกจิอะไรนะฮะกล่องน้ำเงินนะกล่องน้ำเงินหลวงปู่บุตรดารับกี่ลุ้นก็ว่ากันไปนะก็ฝากพี่ๆด้วยนะฮะสุดท้ายขอ ฝากนิดเดียวนะนั่นก็คืออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ รุ่นไหนมาใหม่จะรีบมารีวิวให้กับพี่ๆได้เห็นกันก่อนนะที่จะตัดสินใจซื้อ พระสวยแค่ไหนคมยังไงโค้ดอยู่ตรงไหนนะกล่องสีอะไรซีลเป็นแบบไหนอนาคตนะอนาคตพี่อาจจะต้องดูถึงขั้นนี้นะดูถึงขั้นนี้เพราะว่าเฮ้ย กล่องกล่องไม่ใช่ว่ากล่องไม่ใช่สีนี้น่าจะไม่ใช่อ่าอาจจะ ในอนาคตพอพระมันมีราคานะมีราคามีการซื้อหาเช่าหาเปลี่ยนมือยิ่งพระเปลี่ยนมือราคายิ่งขึ้นเรื่อยๆนะก็จะได้เป็นตัว อ่าที่เราต้องมา search หาความรู้กันในในอนาคตนะความรู้มีเยอะแยะมากมายนะเดี๋ยวนี้มันง่ายไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนต้องมาเปิดหนังสือดูนะว่าเฮ้ยพระมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้เดี๋ยวนี้มัน search Google search YouTube ดูได้เลยนะว่าโค้ดอยู่ตรงไหนนะก็ลองดูกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ฝากไปด้วยนะทีมสิบเอ็ดเสือการันตีให้นะสวยงามมากๆมวลสารดีพิธีใหญ่นะทำตามกรรมวิธีโบราณนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่สร้างภาพออกมาได้สวยมากๆแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะ ก่อนหน้านี้เหมือนผมจะได้เป็นกล่องสีแดงหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธมาด้วยนะเนี่ย แต่ก็หมดแล้ว <laughs> หมดละกล่องสีแดงตอนนี้เหลือสองสีนะสองสีเหลือกล่องเหลืองกับกล่องน้ำเงินฮะใครสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยวเรามารุ้นกันอีกทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ